ขึ้นเนาะโอเคค่ะ วันนี้เราจะมาดูเคมีของหม่อนและก็การประยุกต์เนาะ เพ <coughs> ราะว่าที่ครูให้อาจารย์เกียรติแกพาพวกเราไปก็จะเป็นการ ขบวนการของการปลูกหม่อนการเลี้ยงไหม เพราะฉะนั้นอาหารหลักของตัว หนอนไหมเลยที่จะผลิตเส้นใยให้เราเนี่ยเพื่อที่เราจะเอามาเป็นวิชาของเคมีของไหมแล้วก็การประยุกต์การใช้ตัวไหมเนาะเส้นไหมเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นตัวหม่อนเนี่ยนะคะ อาหารหลักของเขาเลยหนอนไหมเนี่ย เขาใช้หม่อนถูกไหม เขาใช้หม่อนเป็นอาหารเพราะว่าคือเขาเคยทดลองแล้วแหละว่าเขาเคยใช้ใบอย่างอื่นนะไปเลี้ยงหนอนไหมแต่เป็นยังไง มันไม่กินนะคะเพราะฉะนั้น เขาเคยลองแล้วนะคะเพราะฉะนั้น อาหารนะคะของหนอนไหมที่สำคัญก็คือหม่อนเนาะเพราะฉะนั้นในตัวของหม่อนนะคะที่ เราเห็นกันเนาะทั้งที่อยู่ในเทคโนแล้วก็ที่อยู่ที่นะคะศูนย์ศิลปาชีพที่เราไปดูกัน หม่อนหรือว่ามัลเบอรี่เนี่ยนะคะมันจะมีอยู่2ชนิดด้วยกันชนิดแรกจะเป็นหม่อนที่ปลูกเพื่อรับประทานผล เพราะฉะนั้นลักษณะใบของเขาจะ เล็กถูกไหม แต่ว่านะคะ ผลของเขาเนี่ยจะนะคะ ออกเวลาออกช่อมาจะเป็นผลที่โตนะคะผลใหญ่กว่าแล้วเวลาที่สุกก็จะมีสีดำถ้าเวลาเรารับประทานก็จะมีรสหวานอมเปรี้ยวเนาะนะคะพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นหม่อนกินลูกเราก็จะเอามารับประทานกันหรือเอาไปแปรรูปนะคะต่างๆชนิดที่2ก็จะเป็นหม่อนที่เราปลูกเพื่อเอาไป เลี้ยงหนอนไหมถูกไหมนะคะเพราะฉะนั้น หม่อนชนิดนี้ใบเขาจะใหญ่ แต่ลูกเขาเป็นยังไงที่เราเห็น มันจะเล็กนะคะเพราะฉะนั้นลูกมันจะมีรสเปรี้ยวจะไม่ค่อยหวานหรอกนะคะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกนกนะคะที่จะมากินลูกมันนะคะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เราก็จะไม่นำผลเข้ามาแปรรูปเพราะมันจะมีรสเปรี้ยวเนาะแต่ว่าก็กินได้นะคะเพราะฉะนั้นหม่อนที่เราปลูกกันก็จะมีอยู่2ชนิดเนาะนะคะถ้าในส่วนของ เทคโนที่เราปลูกกันก็คือถ้าเป็นหม่อนที่เรากินลูกก็จะเป็นพันธุ์กำแพงแสน แต่ถ้าเป็นหม่อนที่เราใช้ในการเลี้ยงหนอนไหมเราจะใช้พันธุ์สกลนครนะคะในการเอามาปลูกเนาะใบมันก็จะใหญ่นะคะเวลาเราเอาไปเลี้ยงหนอนไหมมันก็จะมีปริมาณที่เพียงพอเพราะเราจะเห็นว่าเวลาเก็บทีเขาเก็บเยอะยิ่งช่วงนี้เก็บเยอะนะคะที่คุณเลี้ยงกันนี่เนาะ ทีนี้ ในตัวหม่อน มันก็มีทั้งนะคะส่วนที่เป็นนะคะ ตั้งแต่รากเขาถูกไหมเวลาเราปลูกต้นหม่อน ลำต้นกิ่ง ใบแล้วก็ลูกมันถูกไหมเพราะฉะนั้นเรามาดูแต่ละส่วนนะที่เขาจะนำมาใช้ประโยชน์ส่วนแรกก่อนก็คือผลของหม่อน ผลของหม่อน ผลของหม่อนเนี่ยนะคะเขาก็จะนะคะเอาผลของหม่อนมาใช้ในการรับประทานถูกไหมแต่ก็จะแปรรูปนะคะเป็นพวกผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปต่างๆแยมเคยเห็นเนาะนะคะทำเยลลี่พวกเนี้ยนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นนะคะพวกที่เขาเอาตัวน้ำมันไปประยุกต์นะคะเช่นพวกข้าวเกรียบนะคะจากผลหม่อนอย่างเงี้ยนะคะบางที่ก็มีการทำเนาะทำไอศครีมเนี่ยอย่างเทคโนนะคะเคยมีการเอาตัวน้ำหม่อนไปทำนะก็จะได้สีสวยเลยแหละนะคะหรือเอาผลหม่อนมาทำการแช่อิ่มทำแห้งใช่ไหมนะคะหรือที่เราพบเห็นเยอะๆเลยคือทำอะไร น้ำหม่อน น้ำหม่อนก็คือสกัดเอาตัวของผลมันไปปั่นเลย ปั่นแล้วก็กรองใช่นะคะแล้วก็จำหน่ายซึ่งอย่างเทคโนโลยีอาหารเขาก็จะทำเป็นพวกน้ำหม่อนเข้มข้นใช่ไหมสมัยก่อนที่เขาทำเนาะ หรือ เราเอาไปทำเป็นพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็จะเป็นพวกไวน์หม่อนใช่ไหมนี่คือการแปรรูป นะคะทีนี้มาดูสารที่อยู่ในตัวของลูกหม่อนนะคะมีสารพวกนะคะแอนโทไซยานินสารตัวนี้สำคัญเลยแหละนะคะพบมากนะคะในตัวของผลหม่อนนะคะ สารตัวนี้เขาเอาใช้เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ก็คือในเซลล์ของมนุษย์เราเนี่ยมันมีการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชัน ซึ่งเวลาที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันจะมีผลทำให้นะคะสารอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นสารที่ขาดอิเล็กตรอนใช่ไหมครูเคยสอนไปแล้วเนาะเขาจะมีอิเล็กตรอนเพียงแค่1ตัวเพราะฉะนั้นเขาต้องไปหาอิเล็กตรอนให้ครบคู่เพราะฉะนั้นเขาก็จะไปแย่งในส่วนของเช่นในส่วนเยื่อหุ้มเซลล์มีลิปิดอยู่นะคะ ซึ่งเขามีลิปิดที่ชื่อว่าฟอสโฟลิปิด ในตัวของฟอสโฟลิปิดเขาจะมีกรดไขมัน ซึ่งมันจะมีกรดไขมันที่มีพันธะคู่เพราะฉะนั้นการให้อิเล็กตรอนกับตัวของอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นก็จะนะคะถูกให้ได้เร็วขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เยื่อหุ้มเซลล์นะคะถูกทำลายพบเห็นง่ายๆเลยก็คือมันจะทำให้เราเป็นยังไง ที่พบเห็นเวลาที่มันมีอนุมูลอิสระเกิดขึ้นเยอะๆแก่ก่อนวัยใช่ไหมเนี่ยเห็นชัดเลยเพราะฉะนั้นตัวในลูกหม่อนเนี่ยจะมีสารแอนไทนะคะแอนโทไซยานินอยู่นะคะพวกนี้จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็นะคะช่วยในการลดการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ แล้วนอกจากนี้เห็นไหมต้านการเกิดโรคมะเร็ง อันนี้คือสารนะคะแอนโทไซยานิน อีกตัวหนึ่งที่พบในลูกหม่อนก็จะเป็นพวกโพลีฟีนอล สารตัวนี้ก็เป็นสารอนุมูลอิสระเหมือนกันนะคะก็จะมีฤทธิ์ในการยับยั้งนะคะไม่ให้เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันในเซลล์เราเยอะนะคะมันก็จะทำให้ พูดง่ายๆชะลอ การแก่ก่อนวัย นั่นเองนะคะ นะคะหรือสารประกอบพวกฟีนอลก็เหมือนกันเห็นไหมแล้วแต่เราเลือกใช้ว่าเราจะใช้กลุ่มไหนสารตัวพวกสารประกอบฟีนอลเนี่ยนอกจากจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระแล้วนะเขายังเป็นสารช่วยในการลดการอักเสบได้ด้วยเนี่ยข้อดีนะคะที่เราน่าจะนะคะสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้แล้วนอกจากนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการยับยั้งพวกแบคทีเรียและก็ไวรัสเนาะนะคะ หรือสารพวกเคอร์ทิซินนะคะหรือว่านะคะ เคฟอรอนนะคะพวกนี้เป็นสารกลุ่มพวกฟลาโวนอยด์นะฟลาโวนอยด์ก็จะคล้ายๆกับพวกฟีโนลิกเนาะก็จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระพวกนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการยับยั้งการเกิดสารก่อมะเร็งด้วยนะคะหรือว่ามะเร็งนะคะเต้านมมะเร็งเม็ดเลือดนะคะหรือว่ามะเร็งลำไส้ใหญ่เนาะพวกนี้ยับยั้งได้นะคะอ่ะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะคะมีคนมาเพิ่มเนาะเพิ่มอีก2ใช่ไหม อ่ะพี่พึ่งช่วยหน่อย2ชุดไหม2ชุดโอเคค่ะไป นะคะ นอกจากนี้เขามีพวกกรดโฟลิกสูง นะคะพวกนี้ก็จะทำให้เวลาที่เราได้รับเข้าไปเนี่ยเราได้พวกกรดโฟลิกจากลูกหม่อนใช่ไหมมันก็จะช่วยในการบำรุงเซลล์เม็ดเลือดแดงให้เจริญได้เต็มที่เพราะฉะนั้นก็ป้องกันโรคโลหิตจางเห็นไหมถ้าเราใช้ในแง่ของการรับประทานเนาะนอกจากนี้ก็จะมีพวกวิตามินแร่ธาตุและก็กรดอะมิโนที่จำเป็นกับร่างกายนะคะเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะช่วยนะคะในเรื่องของการส่งเสริมด้านสุขภาพของเราสำหรับลูกหม่อนนะมันจะมีสารพวกนี้อยู่เนาะนี่คือองค์ประกอบทางเคมีในผลหม่อนนะคะที่ เขาศึกษาแล้วพบมีเยอะกว่านี้นะคะแต่ครูเอามาตัวที่สำคัญที่เด่นๆที่เราจะมองไอเดียออกไหมว่าเอ๊ะเราจะเอาผลหม่อนไปทำประโยชน์อะไรได้นอกจากที่จะเอาไปแปรรูปอย่างที่ครูกล่าวถึงเมื่อกี้ ทีนี้